ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เพียงแค่รู้ ปฏิบัติการทางจิตเพียงหนึ่งเดียวเพื่อความพ้นทุกข์ โดยพ.นวลจันทร์ หรือพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโญ อย่าไปมีกิเลสกับกิเลส ความอยากที่ไม่อยากรู้ว่าอยากเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากความอยากที่ไม่อยากรู้ว่าอยากเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง รู้ความอยากเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ เมื่อกิเลสเกิดก็รู้ว่ากิเลสเกิด อย่างนี้ไม่มีกิเลสกับกิเลส คือไม่เกิดกิเลสกับกิเลส ถึงกิเลสจะเกิดก็ไม่ได้เกิดกิเลสกับกิเลส ทำได้อย่างนี้ชื่อว่ากิเลสไม่มีที่อาศัย กิเลสไม่มีที่ตั้งอยู่ คือตั้งอยู่ไม่ได้ แต่ถ้ากิเลสชนิดใดชนิดหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว อยากไปดับกิเลส อยากไปฆ่ากิเลส หรืออยากไม่มีกิเลส รังเกียจเดียดฉันกิเลส ผลักไสไล่ส่งเป็นต้น เช่นนี้คือการมีกิเลสกับกิเลส มีแต่กิเลสกับกิเลส กิเลสทั้งนั้น รู้เถิดท่าน อย่าไปทำอะไรกับกิเลสเลย รวมทั้งรู้ด้วยว่าเมื่อมีกิเลสกับกิเลสก็รู้ว่ามีกิเลสกับกิเลส ไม่ใช่ว่าพอมีกิเลสกับกิเลสก็อยากไม่มีกิเลสกับกิเลส หรือไม่อยากที่จะมีกิเลสกับกิเลส อยากที่จะไม่อยาก หรือไม่อยากอยาก มีแต่อยากกับอยาก มากไปด้วยความอยาก รู้ว่าอยากดีกว่าท่าน อย่าไปทำอะไรกับความอยากเลย นอกจากรู้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอบอกให้รู้ดีกว่า ก็เกิดความอยากที่จะอยากรู้ขึ้นมาอีกล่ะ และถึงแม้ว่าได้เกิดความอยากที่อยากจะรู้ขึ้นมา ก็ต้องรู้อีกเช่นกันนั่นแหละว่าอยากรู้ เมื่อรู้ว่าอยากรู้จะได้ไม่ต้องรู้ด้วยความอยาก ไม่ใช่ว่าพอเกิดความอยากรู้ขึ้นมาแล้ว ก็มีความอยากที่จะไม่อยากรู้ หรือไม่อยากรู้ว่าอยากรู้ สรุปก็คือยอมรับความจริงและอยู่กับความจริงก็หมดเรื่อง ถึงเรื่องไม่หมดก็หมดเรื่องกับเรื่องเสียแล้ว เพราะมีแต่รู้ ถึงเรื่องมี แต่ก็ไม่มีเรื่องกับเรื่องอีกแล้ว เพราะมีแต่รู้ ถึงเรื่องเกิดก็ไม่ได้เกิดเรื่องกับเรื่องอีกแล้ว แต่เกิดความรู้ และสุดท้ายถึงเรื่องดับก็รู้ว่าเรื่องดับ โดยที่ไม่ต้องไปดับเรื่องเหมือนเมื่อก่อน แท้จริงแล้ว เรื่องเกิดได้ก็ดับได้ เรื่องเกิดเองก็ดับเอง เรื่องก็จะบอกว่าเรื่องของเรื่องนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับท่าน ไม่เกี่ยวจริงๆนะท่าน แล้วท่านจะไปเกี่ยวกับเรื่องทำไม กลับมาติดตามรับฟังเพียงแค่รู้ โดยพ.นวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้